สวัสดีครับ ในงานบรมราชาภิเษกคิงชาลส์ที่ผ่านมา พระราชินีสุทิดาของเราได้รับการกล่าวถึงเป็นอย่างมาก ในเรื่องเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับที่พระองค์ทรงเลือกใช้ครับ มีคอมเมนต์ฝรั่งในโซเชียลมีเดียกล่าวถึงพระองค์ว่า stunning and simply elegant without even trying ซึ่งหมายความว่าทรงสวยสะกดและงามสง่าโดยไม่ต้องพยายามครับ โดยในคลิปนี้เราจะพูดถึงเครื่องประดับบางชิ้นที่พระองค์สวมใส่ซึ่งโดดเด่นไม่แพ้ชาติใดเลยล่ะครับ เริ่มกันด้วยสร้อยพระสอเพชรรอบคอที่ทรงใส่ในงานเลี้ยงรับรองวันแรกที่พระราชวังบักกิงแฮมครับ โดยสร้อยเพชรแบบนี้มีชื่อเรียกว่า Diamond Revere Necklace โดยเป็นการนำเพชรที่มีขนาดใกล้เคียงกัน หรือขนาดไล่เรียงกันมาเรียงต่อกันเป็นสร้อยเพชรทั้งเส้น ซึ่งเป็นที่นิยมมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด จนถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ในหมู่ราชวงศ์และชนชั้นสูงครับ ซึ่งในอดีตพระราชวงศ์ไทยก็มีอยู่หลายเส้นหลายขนาด เพราะเมื่อครั้งที่รัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสยุโรป ได้ทรงซื้อมาพระราชทานแก่พระชายาและพระธิดา กลายมาเป็นมรดกตกทอดถึงปัจจุบัน มาต่อกันด้วยสร้อยพระสอไพลินที่ทรงสวมในวันพระราชพิธี ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ เดิมทีจี้ไพลินซึ่งมีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยเก้ากะรัตนี้ เป็นส่วนหนึ่งของสร้อยเพชรอีกเส้น ซึ่งถูกรังสรรค์ขึ้นโดย Van Cleef and Arpels จิวเวลเลอร์ชื่อดังสัญชาติฝรั่งเศส ในราวปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับ ต่อมาสมเด็จพระพันปีหลวงได้นำจี้มาใส่กับสร้อยพระสอไพลินอีกเส้น ซึ่งมีต่างหูและเข็มกลัดเข้าชุดกัน ซึ่งในงานคราวนี้พระราชินีสุทิดาก็ได้ใส่ชุดไพลินนี้ครบเซตเลยครับ ซึ่งไพลินภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Sapphire หรือ Blue Sapphire ไม่ใช่ Blue Diamond นะครับ คนละอย่างกัน โทนสีและความเข้มก็จะต่างกัน ถ้าเป็นเพชรสีก็จะประมาณในรูปครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ